ทำเอาหัวเสียไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคุณแคนดี้ รากแก่นค่ะ เกิดปัญหาเรื่องบ้านอีกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นบ้านของพี่อู๊ดเป็นต่อที่เจอปัญหาฝ้ารั่วน้ำเนี่ยก็เจิ่งนองทั่วบ้านเลย มาล่าสุดนะคะเป็นกรณีของคุณแคนดี้ รากแก่นค่ะ ที่ออกมาโพสต์เหตุการณ์ระทึกฝ้าหลุด โคมไฟคริสตัลนะคะที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยก็หล่นลงมาแตกกระจายเต็มพื้นค่ะ เป็นเหตุให้คุณแม่บานเย็น รากแก่นนะคะเหยียบเศษแก้วทำให้ได้รับบาดเจ็บล่าสุดทีมข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าตัวนะคะ ซึ่งก็เผยว่ามีการติดต่อช่างไปแล้ว แต่ก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงที่จะมาแก้ไข ซึ่งตนเองนั้นไม่ไว้ใจแล้วนะคะ จึงเรียกช่างอื่นมาแก้ไขแทน อีกทั้งโชคดีที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ มีเพียงแค่แม่บานเย็นที่เดินเหยียบเศษแก้วเท่านั้นค่ะ
ช่วงฝนตกก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็เราก็มั่นใจในในตัวช่างเพราะว่าเรามีการสอบถามเขาแล้วว่าแชงกะเรียค่อนข้างมีน้ำหนักเนี่ยคุณรับน้ำหนักได้ใช่ไหมเขาบอกว่าได้นะคะเราก็คือเราใช้ช่างที่ดูจากใน
ค่ะ
Facebook อะค่ะแล้วเขาก็มีเหมือนแบบเหมือนม
โปรไฟล์ดีใช่ไหมคะ
ี รีวิวมีโปรไฟล์ค่อนข้างดีแล้วก็เลยค่อนข้างเชื่อครั้งนี้เราก็เอ่อไม่นึกว่ามันจะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็คือฝ้าก็เลยถล่มลงมาเลยน่าจะด้วยจากการที่พอน้ำซึมลงมาค่ะฝ้ามันก็เลยแบบเปียกๆเนาะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็พอพอลงมามันก็ทำให้เราเห็นว่าอ้าวตัวโคมไฟมันไม่ได้มีเกาะอะไรไว้เขาเกาะไว้แค่ตัวอ่าเขาเรียกอะไรลายซีหรืออะไรสักอย่างที่มันแบบว่าบางๆอะค่ะมีโอกาสพูดคุยกันเราก็ขอให้เขาอะเข้ามาดูหน้างานให้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดูหน้างานให้หน่อยเพราะมันมันมันเสียหายทุกจุดเลย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจะเอาช่างเข้ามาทำให้แต่ตัวเขาเข้ามาไม่ได้เราเลยบอกไม่ได้คุณต้องเข้ามาสิเราจะคุยกับช่างรู้เรื่องได้ยังไงและที่สำคัญเราไม่มั่นใจช่างคุณแล้วแต่ตอนนี้เบื้องต้นคือแคนดี้ก็ให้เอาช่างที่ตัวเองมั่นใจนี่แหละค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ได้เจอช่างฝีมือดี ที่ช่วยทำบ้านเราจนเสร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เขาซ่อมแซมให้แล้วก็ประเมินให้เขาประเมินราคาเพื่อจะส่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปให้กับช่างท่านเดิม
ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเพิ่มเติม
อ๋อค่ะแสดง ค่ะแสดงว่าช่างช่างคนแรกที่ทำให้นี่คือเขาก็รับผิดชอบให้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าค่าค่าใช้จ่าย
เบื้องต้นยังไม่ทราบเลยค่ะ
อ๋ออาจจะมีแบบว่าฟ้องร้องหรืออะไรนี้กันใช่ไหมคะพี่หมายถึงว่าถ้าแบบตกลงกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
ก็ต้องรอดูว่าถ้าเรายื่นเอ่อเสนอราคาไป เขาจะว่ายังไงค่ะมีคุณแม่บานเย็นที่เดินออกมาเหยียบแก้วเพราะว่ามันเป็นแชงกะเรียที่มันเป็นคริสตัลพอมันตกลงมาค่ะมันก็กระจายไปทั่วบ้านเลยแล้วคุณแม่เขาก็เดินระวังแล้วค่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะกระเด็นไปไกลหน้าห้องน้ำ
แบบ ค่ะ อืม ไม่เห็น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ